พี่น้องมาเบิ่งครับผมใกล้ๆเลย
อืม โอ้เป็นตาแซ่บแท้ หอมปลาร้าครับหอมปลาร้า
หอมน้ำปลาแดกจักหน่อย นี่ละอยู่ไร่อยู่สวนคือกันกับอยู่บ้านเฮาล่ะครับพี่น้อง มา สวัสดีครับพี่น้องผมมีสาคนหากินไกลเขตครับผม ถ้าพี่พี่น้องมาตำบักหุ่งมื้อนี่มาเบิ่งพี่น้อง ครับผม ตำบักหุ่งสู้กินครับผมอยู่ในสวน อยู่ไร่อยู่สวนคือเก่าพี่น้อง ครับผมโอ้ยปลาแดกขวมตัวนี้บ่ตก ครับผมใส่กระเทียม นี่ครับมาเบิ่งใกล้ๆครับผม ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งพี่น้อง
<laughs>
มาครับมา อยู่ไร่อยู่สวนคือเก่าเหมือนเดิมมื้อนี้ แต่ว่าบ่เหมือนเดิมคือมีตำบักหุ่งครับผม
ตำกินสวนเด้อครับมื้อนี้กินข้าวปลา
อุ่นบ่าวตอกกำลังฝันอยู่พี่น้อง ครับผม
เด้อนี่ครับนี่ สาวบักฮุงเด้อ
สับลงโคกเลยบ่าวตอก
มา
สับลงโคกเลย เดี๋ยวสิปรุงเครื่องให้ใจเย็น
เดี๋ยวสับลง หิวข้าวแล้วครับวันนี้โอ้เจ้านายหาก็ออกไป หิวแล้วตำบักฮุงนะครับเนี่ย
นี่ครับผม โอ้คือบ่มีส่วนบ่ตอก
บักฮุงเพิ่นก็โลสามบาทครับนี่เพิ่นมาขายให้ ครับเบิ่งจังนึงก็คือบักม่วงนะครับ หน่วยหน่วยบ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่บ่ขมนะครับ อืม
มาเฮ็ดงานก็รวยๆหลายๆครับมื้อนี้
มา สมัยสมัยครับมื้อนี้ สบายสบาย
นี่แหละครับการอยู่การกินก็ได้ของอิสราเอลครับผม
มาอย่างเกาะตัดกิ่ง
มาตัดกิ่งครับ
อืม
ผงชูรสครับผม
โอ้ปานน้ำตาลแท้ครับ
ใส่หลายแซ่บหลายเด้บ่ตอก
โอ้ยบ่ได้ใส่แตะมาเขาอีหลีตอนนี้
ครับผม มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับเด้อมากินตำบักหุ่งน้ำกันครับผม
ฮ่าฮ่า
อยู่ในไร่ในสวน
ห้องห้องแล้วครับนี่โอ้หิวแล้ว
นี่ของแท้ครับผมน้ำปลาร้าบ้านเฮาเด้นี่ แต่ว่าบ่ได้อยู่บ้านเฮาดอก เฮ็ดเอาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง นี่ครับผม จวดจัด
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อใกล้ๆครับ ลาวมงลาวโมด อีซ้อนครับ
ครับ ซ่อนหยิบตัก
ติดติดกันอยู่ครับ
มาครับมา พี่น้อง
วันนี้สมาชิกหน่อยสามคนครับแยก
โอ้ ใส่ใส่เกลือบ่บ่ตอก บ่ใส่แล้วเนาะ
บ่ แยกกันครับมื้อนี้แต่ก่อนก็อยู่กันเป็นสิบครับ
อ้าวลืมจานพี่น้อง
หลายงานครับหลายงาน ซุมองุ่นเพิ่นก็อยู่หลายแหน่ อยู่ เก้าคนพู้นล่ะครับแปดเก้าคน
ลืมจานแล้วเด้อบาดนี้ เอาสิใส่ใส่ล่ะ
ใส่กับปุกเอา ยากดอก ใบองุ่นใหญ่อยู่ ใส่จานใส่กลับเอา
เอาละบ่ตก ฝันฝันเร็วๆ
หิวข้าวแล้วครับเนี่ย
ซีมังกรพี่น้อง
เอาแล้วเนาะ แข็ง เอาพอก่อน
นั่งนั่งให้นั่งให้ ไม่จำมือหนะ
อืม มีน้ำบ่นะ
นี่
เอาไปเฮ็ดเอาแล้วนะเจ้าตำแล้ว
ใส่อีก
อืมเจ้าเฮ็ดเอามาค่อยคือเจ้าตำนำ เจ้าปรุงแล้วไหม มะเขือเด้อเทศเด้อ
ใส่แล้วใส่แล้ว
เอาเสบียงออกมาแล้วเด้บัดนี้ ผัก
ใส่ถุงนี่แหล้วเนาะ
เออใส่นี่ก็ได้
ใส่แล้วตัวนั้นไว้ใส่กระดาษห่อมีดไว้ใส่
ไม่ได้เอามา เออครับนี่ให้อยู่ สวนบ่ต้องดีหลายดอกครับนี่ล่ะมันลูกทุ่งดี
นี่พี่น้องมาเบิ่งครับผมใกล้ๆเลย
<laughs> อืม โอ้เป็นตาแซ่บแท้ หอมปลาร้าครับหอมปลาร้า
หอมน้ำปลาแดกแกงหน่อย นี่ละอยู่ไร่อยู่สวนคือกันกับอยู่บ้านเฮาล่ะครับพี่น้อง แต่สิกำหนดเวลาซื่อๆเฮาต้องเร่งด่วน ตำเร่งนะครับผม เขามีแต่ต้มเล้งของเฮาตำเล้งพี่น้อง
<laughs>
อืม
ไหนชิมมึงดู
แซ่บแล้วบ่ตก
อืมโอเค ใช่เนี่ยบ่
มากินพี่น้องบาดนี้
เอาโอ้ใส่นี่
อืม
อืมใส่งามงามเลย
อืม
ผักไว้นั่นละ มาบัดนี้ครับ
มาพี่น้องมา
เดี๋ยวกินอิ่มค่อยเสาไทยเด้อ คนได้ <laughs> มาไหมปิดปิด
กินเอาเอากินซะก่อนชิมมึงให้พี่น้อง
อืมอย่าสวนเลยเค็ม
หืม
โอ้แซ่บมันเค็มมือมันจางจังไดเดี๋ยวนี้พี่น้อง
โอ้ยผมว่าพอดีแล้วครับ
ฮะ
พอดีแล้วครับ
บ่ตอกครับผม
ครับโอ้ อืม
อืม
ตำบักหุ่งสดๆครับ ตำอยู่สวนเลยเดี๋ยว
คุยลองดู อืม
คำใหญ่ครับ อืม
หวาน อืมแซ่บบ่
ครับครับ
กับทีมงานครับผมบ้าวบังควัน
อืม
แซ่บครับกินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
นี่แหละครับอาหารกันอยู่กันกินกันประมาณนี้พี่น้องครับผม บ่ตอกครับแซ่บหลาย
แซ่บแต่ใส่ผงชูรสแล้วครับ
<laughs> ผงนัว
อืม อืม
อืม
ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเด้อครับเด้อยิบตักแถวยิบตัก แถวลามวดแถวดีซ่อนครับผมไม่กินข้าวพี่น้อง ตำฮวงครับผม จวดจาดมื้อนี้
ตำกันอยู่สวนเลยมื้อนี้
อืม ทั้งตำฮวงทั้งต้มไก่พี่น้อง
อืมกินใต้ร่มบักมิดๆครับเนี่ย ร่มเย็นขนาด
อืม มันบ่เผ็ดบ่บ่ตอก
บ่ไม่เผ็ด แต่ว่า มันบ่ดัง
บ่ดองบ่พี่
อืม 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 สดเอาไปเป็นหยังวะ
ก็ลองมึงตัว
น้ำมันนำ เขือเทศ อืม อืมโอ้ อย่าน้ำลายแตกเด้อครับ
อืม
กินเพื่ออยู่กินเพื่ออยู่ <laughs>
ปลาองุ่น เอิ้นทีมงาน
ถนัดซ้ายครับผม
เอิ้นทีมงานอุ่นกินข้าวแหน่
นัวครับพี่น้อง นัวแต่ผงชูรส
อืม
บ่ตอกใส่หลายโพด
ว่าแล้ว ใช้แทนน้ำตาลเหรอ โดนโดนกินคักอยู่ครับบักหุ่ง หากินยากครับภาคเหนือ เพิ่นขึ้นเอามาเพิ่นเอามาขายแต่พู้นทางล่างพู้นครับ สั่งเพิ่น ใกล้สิเก็บนี่ง่ายแป๊บเดียวเลยปอดฟุบเลยครับ กาลาปีนี้ มากดีครับ
แซ่บหลายพี่น้องบ่มีคำบรรยายครับผม
<laughs> อยู่นี่จักโมงบอกเพิ่นแหน่ทางบ้าน อืม
สิบโมง
กินข้าว
เข้าสิบโมงครับผม
อืม
ครับผม เหลือ <coughs> เหลือแตะไลพี่น้อง
แซ่บบ่ <laughs> หลายถุง
ไล่ถุงครับผม กินไปกินมากินมากินไปครับผม เหลือแตะไล
เด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ตอกนะครับแซ่บหลาย
ยังบ่ออกอยู่ครับ <laughs>
จะเลื่อนอาหารนะครับ ก็คลิปนี้ครับผมก็สรุปแค่นี้ครับผม
พ้อกันใหม่
ให้พี่น้องเบิ้ง นี่แหละครับการการอยู่การกินนะครับ ของมาการมาทำงานอยู่เมืองอิสราเอลนะครับ ผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม
อิ่มแล้วพี่น้อง
ก็จะนอนกลางดิน บ่ได้นอนกลางดินครับ ผมนอนห้องละแต่ว่ากินกลางสวนครับผม พี่น้อง นี่ครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับผมซ้ำนี่ถือว่าโอเคนะครับผมการอยู่การกิน ก็ลูกอีสานบ้านเฮาครับ บ่ยอดท้อหรอกครับซ้ำนี่ ครับผมก็ถ่ายคลิปนะครับก็ สรุปสั้นๆคือเก่าพี่น้อง สวัสดีครับ